เหรียญรุ่นนี้นะครับองค์จริงองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้นิดเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับคือบล็อกไม่แตกกับบล็อกแตกนะครับอันนี้เรียกบล็อกแตกนะครับนี่นะครับ เส้นแตกนะครับจากตรงกลางตัวหัวฝากันหนูนะครับแตกลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามแท่งเรียงกันนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านผมก้างนาโคนะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับทำเนียบของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ สามสิบสี่นะครับของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ รูปทรงเป็นแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก แบบไหนนะครับใช่ใบเสมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ทรงแบบนี้เขาเรียกทรงอะไรนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าแบบนี้นะครับ เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับองค์จริงองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับนิ้วมือของเรานะครับ นี่นะครับนิ้วชี้ของผมนะครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับความใหญ่นะครับ พิมพ์ทางด้านหน้านะครับพิมพ์ทางด้านหน้าเป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนะครับ หันหน้าตรงแบบนี้นะครับครึ่งองค์นะครับหันหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ข้างบนนะครับระบุนะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับสองห้าหนึ่งหก นะครับ ข้างล่างระบุนะครับ อาจารย์ฝั้นอาจารย์โล ตัวย่ออนอนะครับ อนอนี้ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรนะครับอาจจะเป็น ย่อมาจากชื่อของผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับคือคุณอนันต์นะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังนะครับเป็นชุดอักขระคาถานะครับหัวใจนกยูงนะครับ นะครับเป็นสามชุดเลยนะครับแบบนี้นะครับเต็มข้างหลังนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างถวายโดยคณะศิษย์ จังหวัดหนองคายนะครับ โดยคุณอนันต์นะครับ สำหรับเนื้อที่จัดสร้างนะครับ ก็มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สำหรับวิธีดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกแตกนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับคือบล็อกไม่แตกกับบล็อกแตกนะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกแตกนะครับบล็อกแตกดูตรงไหนนะครับให้ดูตรงที่ไหล่นะครับช่วงนี้นะครับ นี่นะครับบล็อกแตกนะครับบล็อกแตกจะมีเส้นแตกคู่กันสองเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกบล็อกแตกนะครับถ้าบล็อกไม่แตกนะครับบล็อกธรรมดาไม่แตกก็จะไม่มีเส้นแตกสองเส้นนี้นะครับ ถ้ามีเส้นแตกสองเส้นแบบนี้นะครับเป็นบล็อกแตกนะครับ สำหรับจุดตำหนิอื่นๆนะครับก็ให้ดูความคมชัดนะครับจำพิมพ์หน้าพระอาจารย์ให้แม่นนะครับ แบบนี้นะครับความคมชัดมาก่อนนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันดีนะครับดูนะครับความคมชัด นี่นะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์นะครับแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวหนังสือเส้นสายอะไรนะครับคมชัดเป็นแท่งนะครับตัวหนังสือ แบบนี้นะครับ บริเวณขอบศีรษะของท่านนะครับฝั่งซ้ายมือของเรานะครับบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับเป็นจุดๆเป็นปื้นๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อเกินนะครับที่ข้างศีรษะนะครับฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ แบบนี้นะครับ มีเส้นแตกนะครับจากตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับตรงติดตรงนอนหนูคำว่าฟั่นนี่ครับแตกลงมาเป็นแบบนี้นะครับถึงนี่นะครับมีเส้นแตกนะครับนี่นะครับ เส้นแตกนะครับจากตรงกลางฟอฟอฝากับนอนหนูนะครับแตกลงมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงหางนะครับ หางตัวอ่างนะครับ ปลายหางจะเป็นแฉกนะครับแตกเป็นแฉกนะครับจากการแกะพิมพ์นะครับ นี่นะครับมีรอยเกินนะครับหางตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ หางตรงนี้เป็นแฉกนะครับ นี่นะครับสระอานะครับ ปลายจะเป็นแฉกนะครับจากการแกะพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังก็ดูให้ พื้นผิวเรียบตึงนะครับไว้ก่อนนะครับตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งเป็นสันดีนะครับ นี่นะครับตัวอักขระนะครับเป็นแท่งเป็นสันชัดเจนแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับพลิกขึ้นมานะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับไล่ลงมาครับตัดสุดนะครับตัดสุด นี่นะครับเป็นรอยฟันเฟืองแบบทีๆนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับ ไล่ลงมาเลยนะครับ นี่นะครับเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับค่อนข้างถี่ๆนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือนะครับฝั่งทางด้านขวามือ นี่นะครับคล้ายกันนะครับ ขวามือกับซ้ายมือนะครับ รอยตัดนะครับ ตัดสุดนะครับ ค่อนข้างถี่นะครับ แต่มาช่วงนี้นะครับ ช่วงกลางตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะห่างนะครับ ไม่ค่อยถี่นะครับ จะเป็นแท่งตรงนี้นะครับ สามแท่งเรียงกันนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ลักษณะฝั่งขวามือนะครับ เบอร์ตัดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ ก็เป็นทำเนียบเหรียญยุคต้นๆนะครับ ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ สามสิบสี่ นะครับ เป็นบล็อกแตกนะครับบล็อกเหรียญนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ